วันนี้ จะมาพูดถึง มิเตอร์วัดแสงที่ใช้กับกล้องฟิล์ม ซึ่ง ที่จะแนะนำ ก็คือมิเตอร์พื้นฐาน ลักษณะแบบนี้ หรือแบบนี้ ซึ่ง หาซื้อไม่ยากเพราะของเก่า หลุดมาเยอะมาก ตัวหนึ่งไม่น่าจะเกิน 1,000 ถึง 2,000 บาทเท่านั้นเอง สิ่งที่ จะพูดถึงวันนี้ก็คือ จะเห็นหน้าปัด ของมิเตอร์ตัวนี้จะมีสเกลที่เรียกว่า Incident กับ Reflect นะ มันต่างกันยังไง ทำไมถึงต้องมีสองแบบ ก็คือ ไอ้โดมกลมๆนี้ ก็คือสำหรับ Incident ก็คือแสงที่ตรงวิ่งตรงมาตกกระทบกับวัตถุ นะเราเรียก Incident ส่วน Reflect ก็คือส่วนใหญ่จะใช้จานตัวนี้ ก็คือ แสงจะวิ่งตรงเข้าหาเป้าในลักษณะตั้งฉากคือ Reflect ส่วน Reflect จริงๆเนี่ยปกติถ้าจะให้เที่ยงตรงก็ต้องใช้แผ่น Gray Scale อันนี้ เป็นตัวสะท้อน เพราะว่า เหตุผลที่ Reflect สู้ Incident ไม่ได้ก็คือ เพราะว่า Incident ก็คืออย่างโดมกลมๆตัวนี้ มันจะอ่านแสงที่วิ่งเข้ามาประมาณรอบทิศทาง 180 องศา ฉะนั้นการใช้มิเตอร์ตัวนี้ก็จะไปจ่อที่วัตถุที่จะถ่าย โดยเล็งเป้ามาที่กล้องที่จะถ่าย นะในลักษณะนี้ ส่วน Reflect จะ ต่างกันก็คือเราเปลี่ยนโดมตัวนี้ออกเป็น แบบนี้ เสร็จแล้วเป้าตัวนี้ต้องวิ่งหา ตรงวัตถุ คือสะท้อนจากวัตถุมาหา เหตุผลที่ เราใช้สะท้อนก็คือ เราต้องสะท้อนจากผิว เนื่องจากว่า เครื่องวัดแสงทุกชนิด นะอันนี้คือสมัยแรกที่ใช้กับกล้อง นะ ที่ใช้กับกล้องเสียบบนฮอตชูของกล้อง ซึ่งปัจจุบันมันก็จะ built in เข้าไปในกล้องแล้ว นะสมัยแรกย้อนไปสัก 50-60 ปีก่อนไม่มีเครื่องวัดแสงในกล้อง เครื่องวัดแสงในกล้อง ผ่านเลนส์ เริ่มตั้งแต่ปี 1964 โอลิมปิกที่โตเกียว โดยบริษัทแรกที่สร้าง ก็คือบริษัท โคกันระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่น ก็คือบริษัท Pentax กับ Honeywell สร้างเครื่องวัดแสงที่ผ่าน การสะท้อนกระจกในกล้อง เข้าหา โดยผ่านเลนส์ความแม่นยำก็จะสูงกว่าลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป้ามันจะ กว้างตามมุมองศาที่มันวัด แต่ถ้าผ่านเลนส์ก็คือเราจะผ่าน เท่าที่แสงผ่านเลนส์ อันนั้นก็จะแม่นขึ้น ปัจจุบันดิจิตอลทุกชนิดก็จะผ่านเลนส์หมด นะ แต่ถามว่าผ่านเลนส์แล้วความแม่นยำเป็นยังไง ก็ขึ้นกับ วิธีตั้งของกล้อง ซึ่ง จะมีหลายแบบมากก็คือ 1 เป็นลักษณะเป็นจุด หรือค่าเฉลี่ย หรือ เกลี่ยทั้งภาพ ฉะนั้นมันมีวิธีวัดหลายแบบมาก ฉะนั้นขึ้นกับ เป้า ของวัตถุที่เราถ่าย ถ้าพื้นที่กว้าง และค่าเฉลี่ยดี มันก็จะแม่นยำ แต่ถ้าค่า เป้าบางอย่าง เช่นผิวสะท้อนเป็นสีเงิน หรือสีขาว การวัดแสงถ้าเรา วัดแบบจุด ก็จะผิดเยอะมาก เนื่องจากว่า มิเตอร์วัดแสงทุกชนิด นะฮะ มันอ่านค่าเฉลี่ยของสีเทา นะฮะ มันไม่ได้อ่านสีได้ มิเตอร์วัดแสงไม่มีสีนะฮะ เพราะฉะนั้นมิเตอร์วัดแสงถูกสร้างโดย เนี่ยแผ่น grayscale ตัวนี้คือตัว calibrate เครื่องวัดแสง ซึ่งสมัยแรกคือโกดักเป็นคนคิด นะฮะ อันนี้เป็น original ของโกดัก นะฮะ จะมี2ด้านขาวกับเทา โดยเทานี่คือการสะท้อนที่ 18% ส่วนสีขาวคือสะท้อน 90% ไม่ใช่เอาไว้วัด white balance นะครับ ฉะนั้นมิเตอร์วัดแสง แบบ Incident จะให้ความแม่นยำ สูงกว่า วิธี Reflect เหตุผลเพราะว่า Incident ก็คือวัดแสงตรงที่กระทบ โดยไม่สนใจว่า ผิวสะท้อนจะเป็นยังไง คือเหมือนอ่านแสงตรงจากแสง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิด แต่การสะท้อนเนี่ย มันคือวัดผิวสะท้อนของวัตถุ ซึ่งค่าเฉลี่ยบางทีได้บ้างไม่ได้บ้าง นะ ฉะนั้นอันนี้ก็คือมิเตอร์วัดแสง ที่ทำไมต้องมี2แบบ แต่บางรุ่นอย่างอันนู้นจะไม่มีเลย ฉะนั้นถ้าเขาไม่เขียน เราต้องหาข้อมูลว่า 1 มันเป็นแบบ Incident หรือเป็น Reflect สมัยแรกๆ Sekonic ก็ ทำหน้าตาคล้ายๆกันแต่มันเป็น Reflect Type นะฮะ ซึ่งเคย เคยโชว์ไปแล้ว นะถ้าใครสนใจ ที่จะ เรียนรู้นะฮะก็รวบรวมคน แล้วก็ อย่างน้อยต้อง2คนขึ้นไปผมถึงจะเปิดคอร์ส สอนออนไลน์ได้ นะฮะ ก็ เครื่องวัดแสง ถามว่ามีความจำเป็นไหมณวันนี้ ต้องตอบว่ามีความจำเป็นเพราะฟิล์มมันแพงมาก นะอย่างเครื่องวัดแสงตัวนี้ ก็ ผมซื้อมาซ่อมก็ประมาณ ไม่ถึง 1,500 นะฮะแต่ขายกันอยู่ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,100 ถึง 2,000 กว่าบาท นะในขณะที่ฟิล์มตอนนี้ม้วนละนะฮะ ม้วนหนึ่งก็ตกเข้าไปตอนนี้ก็300 ถึง 500 ขึ้นกับชนิด แต่ถ้าฟิล์มหนังก็ถูกหน่อยถ้าฟิล์ม original ของโกดักกับฟูจิก็จะ500กว่าขึ้นไป ซึ่งถ้าถามว่าการมีมิเตอร์วัดแสงช่วยได้ไหมก็ช่วยให้เราถ่าย แล้วเสียน้อยน้อยลง การใช้กล้องที่เป็น automatic โอกาสเสียก็จะยังมีเยอะพอสมควรเพราะอย่างที่บอก มิเตอร์ในกล้องทั้งหมดเป็น Reflect Type Incident คือ Reflect อันนี้ ไม่ใช่ Incident นะฮะฉะนั้นโอกาสที่มันอ่านค่าเฉลี่ยขึ้นกับความชำนาญของผู้ใช้ นะฉะนั้นถ้าถามว่ามิเตอร์วัดแสง ถ้าเรามีสักตัวหนึ่งสมมติถ้าเราซื้อแบบถูกๆเลย อย่างชนิดนี้ก็มีขายอยู่ตั้งแต่ อันหนึ่งก็ในตลาดมีตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 3,000 บาท ขึ้นกับสภาพอย่างอันนี้สภาพดีหน่อยก็อาจจะ 2,000 นะฮะ นะฉะนั้นก็คือ ถ้าถามว่า 2,000 แพงไหม ก็ยังไม่แพงเพราะว่าอะไรถ้ามันช่วยทำให้เราประหยัดฟิล์มโดยถ่ายไม่เสีย นะเพราะฟิล์มมันแพง รวมค่าล้างเบ็ดเสร็จเดี๋ยวนี้ ก็ประมาณ ม้วนหนึ่งก็500-600 ขึ้นไปนะฮะ ยกเว้นเราจะหาฟิล์มถูกๆได้ นะฮะ ถ้าฟิล์มถูกเราก็อาจจะไม่ต้องใช้ วัดดวงเอาแต่ไม่ดี การถ่ายรูป ถ้ามีเครื่องวัดแสง นะฮะก็จะช่วยได้มาก นะฮะ อย่าง เห็นไหม มันค่าจะอ่าน ค่า speed กับ วัดแสง มาได้ทีเดียวเลย นะฮะ อย่างตัวนี้ กดปั๊บมันก็อ่านค่าแล้วมันก็อ่านค่า speed กับ หน้ากล้อง ให้เสร็จเลยโดยที่เราตั้ง ISO ไว้ก่อนนะฮะ